สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เป็น อี พี แปด นะคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน เราจะมาเรียนเรื่อง do does did นะคะ do does did ควรใช้คู่กับประธานตัวไหนบ้างนะคะ มารู้วิธีการแต่งประโยคบอกเล่าง่ายๆกันค่ะ verb to do ค่ะ มี สี่ ตัวเนาะ มี do does ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบัน did ใช้กับเหตุการณ์ในอดีต ส่วนตัวที่ สี่ ก็คือ done เราจะอธิบายทีหลังสุดนะคะสำหรับ done นะคะ มี สอง ความหมายเนาะ แต่ว่าเราจะเริ่มจาก do does did ก่อนนะคะ do does did ก็คือ verb to do นะ จะแปลว่าทำนะ สามตัวนี้จะตามด้วยงานบ้านต่างๆค่ะ do กับ does นะ แปลว่าทำนะ ทำในปัจจุบัน แบ่งใช้ตามประธานของประโยคได้ดังต่อไปนี้นะคะ do ก็ใช้กับประธานอีกแบบหนึ่ง does ก็ใช้กับอีกแบบหนึ่ง do แปลว่าตอนนี้ทำ ใช้กับประธาน I you we they นะคะ ใช้กับคนหลายๆ คนจะใช้กับ do ค่ะ ตัวอย่างประโยค I do homework I do homework ฉันทำการบ้านนะคะ I ใช้กับ do ด้วยนะ หรือถ้าจะแปลแบบเต็มๆก็คือตอนนี้ฉันทำการบ้าน I do homework
ต่อมา you นะคะ you ก็ใช้กับ do You do the laundry. You do the laundry. คุณทำการซักผ้ารีดผ้าหรือคุณซักผ้ารีดผ้า ตอนนี้คุณซักผ้ารีดผ้า จะเห็นครูขีดเส้นใต้นะคะ สีแดงเนาะ ใต้คำว่าทำนะ ถ้าแปลแบบต่างชาตินะคะ ก็จะแปลว่าคุณทำซักผ้ารีดผ้านะคะ แต่สำนวนไทยเราใช้แค่คุณซักผ้ารีดผ้านะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบค่ะ We do yoga. We do yoga. พวกเราทำโยคะนะคะ ไม่ใช้ว่าพวกเราเล่นโยคะ ไม่ใช่ we play โยคะนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเกี่ยวกับโยคะจะใช้ we do yoga ค่ะ เป็นสำนวนของเขาเนาะ We do yoga คือพวกเราทำโยคะนะ แต่สำนวนไทยก็คือพวกพวกเราเล่นโยคะนะคะ แปลต่างกันเนาะ They do the dishes. They do the dishes. พวกเขาล้างจาน หรือแปลแบบเต็มๆก็คือตอนนี้พวกเขาทำการล้างจาน They do the dishes. ต่อมามาดูตัวอย่างประโยคการใช้ does does ก็แปลว่าตอนนี้ทำ แต่ใช้กับประธานเอกพจน์เสมอนะคะ เอกพจน์ก็มีอะไรบ้างก็มี he she it แล้วก็คนคนเดียวค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคการใช้ does กับประธาน She does homework. She does homework. หล่อนทำการบ้าน ตอนนี้หล่อนทำการบ้าน She does homework. He does the gardening. He does the gardening. เขาทำสวน ตอนนี้เขาทำสวน He does the gardening.
It does the cleaning. It does the cleaning. มันทำความสะอาด มันในที่นี้อาจหมายถึง หุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์ทำความสะอาด หรือว่า robot กลมๆนะเครื่องดูดฝุ่นกลมๆที่มันทำงานด้วยตัวเองค่ะ It does the cleaning. คนคนเดียวนะคะ Joey does the shopping. Joey does the shopping. Joey ทำการช้อปปิ้ง Joey ช้อปปิ้งนะคะ Joey ซื้อของ Joey does the shopping. ต่อมาตัวที่สาม did นะคะ did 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 ใช้กับเหตุการณ์ในอดีต did แปลว่าตอนนั้นทำนะคะ did ตัวนี้ใช้ได้กับทุกประธานเลยนะคะ I you we they he she it นะคะ คนเดียวหรือหลายคน ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ทำในอดีต ใช้กับ did ได้หมดเลยค่ะ โดยประโยคที่มีการใช้ did มักจะมีช่วงเวลาบอกด้วยเสมอนะคะ ว่าทำเมื่อไหร่เมื่อวานนะคะ ปีที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะ บอกไว้หลังประโยคนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างค่ะ I did homework yesterday. I did homework yesterday. ฉันทำการบ้านเมื่อวานนี้ หรือเมื่อวานนี้ฉันทำการบ้าน ตอนเมื่อวานน่ะฉันทำการบ้าน I did the homework yesterday. You did the laundry every weekend. You did the laundry every weekend. คุณทำการซักผ้ารีดผ้าทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาเราจะพูดแทนคนอื่นเป็นประโยคบอกเล่ามันก็ฟังดูทะแม่งทะแม่งเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น did กับ you นะคะ จะใช้เป็นประโยคคำถามค่ะ อย่างเช่น Did you do the laundry every weekend? Did you do the laundry every weekend? คุณทำการซักผ้ารีดผ้าทุกสุดสัปดาห์ใช่ไหม Did you แปลว่าใช่ไหมค่ะ พอทำให้เป็นประโยคคำถามมันจะฟังดูแบบเออ เหมือนคุ้นเคยมากกว่าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ We did yoga for ten days. We did yoga for ten days. ตอนนั้นพวกเราทำโยคะเป็นเวลาสิบวัน They did the dishes after dinner. They did the dishes after dinner. ตอนนั้นพวกเขาล้างจานหลังอาหารเย็น ถ้าสังเกตนะคะ จะมีช่วงเวลาบอกเนาะว่าทำช่วงไหนสิบวันที่แล้วหรือหลังอาหารเย็นนะคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ในอดีตเนาะกับ did นะ He did the gardening every morning. He did the gardening every morning. ตอนนั้นเขาทำสวนทุกๆเช้าเลย Every morning นะคะ เป็นการบอกช่วงเวลาเนาะว่าตอนนั้นอะทำทุกๆเช้าเลยนะ เขาทำสวนทุกๆเช้าเลยนะ He did the gardening every morning.
She did her homework. She did her homework. ตอนนั้นหล่อนทำการบ้านของหล่อนนะคะ She did her homework. It did the cleaning very well. It did the cleaning very well. ตอนนั้นอ่ะ มันทำความสะอาดได้ดีมากเลย ตอนนั้นในอดีตนะทำได้ดีมากเลย ตอนนี้อาจจะไม่ดีแล้วก็แล้ว แต่พูดถึงตอนนั้น It did the cleaning very well. ตอนนั้นทำความสะอาดดีมากๆ ตอนนี้เครื่องอาจจะพังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พูดถึงตอนนั้นทำได้ดีมาก It did. Joey did the shopping for the household. Joey did the shopping for the household. ตอนนั้นโจอี้ทำการช้อปปิ้งของใช้ในบ้าน Joey did the shopping for the household. ต่อมาตัวที่สี่ก็คือ done D O N E done ความหมายที่หนึ่งแปลว่าทำแล้วนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว done นะคะ ความหมายที่สองก็คือพอกันทีฉันไม่เอาอีกแล้ว ฉันไม่เอามันแล้ว ไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง I'm done. I'm done. ฉันทำเสร็จแล้ว อาจจะมีคนถามว่า เอ้ยทำการบ้านเสร็จหรือยัง I'm done เอ้ยฉันทำเสร็จแล้ว หรือเธอกินข้าวเสร็จหรือยัง เธอทานข้าวหรือยัง I'm done ฉันทานข้าวเสร็จแล้ว ฉันทำเสร็จแล้วนะคะ ตอบได้แค่ว่า I'm done หรือ done เฉยๆก็แปลว่า เออ ฉันทำเสร็จแล้วค่ะ ความหมายที่สองของ done I'm done with this job. I'm done with this job. ฉันพอกันทีกับงานนี้ ฉันไม่เอางานนี้อีกแล้ว I'm done with this job. ถ้าเกิดเปลี่ยนบอก ฉันไม่เอากับเธออีกแล้ว ฉันพอทีกับเธอ I'm done with you. I'm done with you. ฉันพอกันทีกับเธอ ฉันไม่เอาเธออีกแล้ว ฉันหมดละกับเธอ I'm done with you. โอเคค่ะ สรุปนะคะ verb to do มีสี่ตัวนะ มี do does ใช้กับปัจจุบัน did ใช้กับอดีต แล้วก็ done นะคะ แปลว่าทำเสร็จแล้วหรือพอกันที ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ให้กำลังใจการ support กันด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรพูดคุยกันได้ค่ะ Thank you. See you next Monday. Bye. ใครอยากจดคำศัพท์นะคะ ตามไปจดได้ที่ Facebook นะคะ หรือ TikTok ได้ค่ะ ครูลงคลิปทุกวันจันทร์นะคะ